เอสามอ่ะหมุนไปอีกด้านหนึ่ง จ้าเอสี่ อ่ะหมุนไปอีกด้านหนึ่ง จ้าเอห้า ถูกต้องครับถูกต้อง ขออีกทีนะครับได้ไหมได้ไหมหนึ่งสอง อ่า หนึ่งสอง เออ
ไข่เจียวกับไข่ดาวที่เราชอบล่ะ อ้าวและนมวัวที่กินแล้วจะแข็งแรง ดังนั้นพระอาทิตย์ขอโทษนะพระอาทิตย์จะไม่ทำอีกแล้ว
เด็กๆ คะ เด็กๆ ก็อย่าเล่นจนเพลินจนตื่นสายนะคะ จะได้ตื่นขึ้นมาทำหน้าที่ของตัวเองในยามเช้ากัน
เราไปโรงเรียนตอน กลางวันหรือกลางคืนคะใครหมุนเสร็จก่อนไปโรงเรียนไปโรงเรียนตอนนี้มีอะไร มีอะไรเอ่ยมีพระอาทิตย์ดังนั้นหมุนเร็วหมุนเร็วเป็นพระอาทิตย์
เพราะว่ามันติดมันโดนดูดอยู่ข้างบนลูกอ่ะพอเราเอาออก มันจะหล่นลงมาไหม หนึ่งสองสามว้าวหนึ่งสองสามว้าว
เห็นป้ามันโดดขึ้นมาเนี่ย มันโดดขึ้นมา
Ready? Yes. Ah, okay. One, two, three, go. A side, a side, a side, front, back. A side, a side, left to the left, right to the right, forward and backward and one, two, three. One, two, three.
เก่งมาก คุณหมอก็ ที่ทำงานของคุณหมออยู่ไหนคะ โรงพยาบาลเก่งมาก คุณหมอก็จะทำงานที่โรงพยาบาลนะคะ คอยตรวจวินิจฉัยโรคให้กับเด็กๆนะเวลาเด็กๆไม่
ไม่ นี่เราก็ไปที่ไหนบ้าง เราไปที่อเมริกา เราไปที่ยุโรป รวมถึงเราไปที่เนปาล เพื่อช่วย ช่วยเหลือประชาชนทั่วโลกนะครับ
ตึกเยอะๆแบบนี้นะคะ บินขึ้นไปเป็นไงลูก ชนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่บินในบริเวณที่ มีตึกสูงนะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องบินของคุณแม่ทายซิคุณแม่ไปทำอะไร ถ่ายรูปใช่ไหมเมื่อกี้คุณแม่เอาเครื่องบินไปถ่ายรูปนะคะ อ่ะทีนี้ใครมาบอกคุณแม่หน่อยว่าสองคนนี้ใครเป็นนักบินคะ อ่ะน้องยู มีมียกยกมือก่อนมียกมือชี้ให้แม่ดูหน่อยลูกคนไหนคะ คนไหนลูกคนบนใช่ไหมโอ้เก่ง
คนคนหนึ่งขึ้นไปบนดวงจันทร์มาแล้ว เขาใส่ชุดแบบเนี้ย แล้วก็ขึ้นไปกับยานแบบเนี้ย เขาขึ้นไปถึงพระจันทร์มาแล้ว คนคนนั้นน่ะชื่อว่านีลอาร์มสตรอง
อ่าไหนเหรียญสิบไหนเหรียญห้าไหนเหรียญหนึ่งบาทไหนเหรียญสองบาท ไหนสิบบาท อันนี้หนึ่งบาทค่ะ เออพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนะ พร้อมแล้ว